ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับช่องอีสานบ้านข่อยเองครับพี่น้อง ผิดหวังจังหน่อยครับ ว่าสิพาพี่พาน้องมาอ้อยหนูครับผมข้าเจ้าจูดหิมไฟแล้ว มีสายไปรายงานว่า หนูมันเข้าห้วยอีกแล้วเด้อว่าซั่นครับพี่น้องเพิ่นอยากให้มากำจัดให้ แต่เผอิญข้าเจ้าพันมักเปลี่ยนคือผู้จังหนึ่งก็ได้ไปละนกก็ได้พี่น้อง บาดนี้เพิ่นมาเผา พอเผาแล้วเฮาสิไปอ้อยไสล่ะพี่น้องแปลนเบิดล่ะ อ่าเพิ่นเผาเบิดเลยครับพี่น้องครับ อืม จังไดดีพี่น้องเฮา ผมละอุตส่าห์ว่าสิมาเอาให้ได้คือจังมองนี่ครับพี่น้องนี่ฮู้บักใหญ่เห็นบ่ครับ มื้อนั้นผมพ้อที่ว่าปืนบ่แตกนะพี่น้องบาดเพิ่นมาเผา เผาแล้วมันก็จำเป็นนี่พี่น้องบ่เห็นฮู้เลยบาดนี้โอ้ย สงสัยได้ไปพุ่นเนาะพี่น้องเนาะมันคงจะลงไปพุ่นละบาดนี้เพราะเพิ่นจูดแล้ว เอาตามไปครับพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ของเก่าบ่ได้เล่ามันลืมครับเฮาต้องเล่าบ่ให้มันลืมเนาะครับพี่น้องเนาะมาอ้อยหนูกันครับ มาคลิปบางท่านก็ลบเราอยู่เด้หลายท่านลบเรามาว่า มาหาอ้อยหนูแน่ว่าซั่นยิงหนูแน่ก็ก็มาแล้วครับพี่น้อง ประสบจวบหมอกับแม่เราไปหาห้ำมาไว้ทาเฮ็ดอิหยัง ผมไปพ้อถงห้ำผมลักมาเลยพี่น้อง ก็ลักห้ำแม่สามห้ำเจ้าของแล้วเนาะครับเนาะมาอ้อยหนูพี่น้องกันครับ อาจสิมีแต่ห้ำพี่น้องบ่ว่ากันเนาะครับเนาะขอให้มีหนูอันนี้ละเขาดีเขาไว้เพียงแต่ว่ามันสิบ่มีเขาให้เจ็ดมันสิอยู่นำเฮาบ่โดน ก็อาศัยลูก <coughs> อาศัยลูกหมานเอาเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ยผมเสียใจเด้ จูดเบิดเลยไหม โอ้ย ครับพี่น้อง สาหน่วยนี่ตะเกามันต้องได้แม่สี่ห้าตัวพี่น้อง อืม แต่ว่าก็ลมแห้งอีหลีเด้ครับพี่น้องเบิ่งเอาพูดนะ ต้นไม้เฮา ถามว่าลมแรงสีหนูมันออกบ่มันบ่ค่อยออกหรอกครับ อุ้ยขวดมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ครับพี่น้องครับ ใครเจ้ามาเฮ็ดแนวนี้มันก็บ่ได้แล้วเฮาบาดนี้มันง่ายเด้พี่น้องนี่ตอนซ้อนเนาะครับเนาะพูดนะ หวยหนูนะ โอ้ยมันสิย้ายไปไสพี่น้องวิเคราะห์ซอยนี่เด้อครับเด้อ มันบ่อยู่แล้วแถวนี้ผมว่า เออ เออ โอ้น้ำน้ำน้ำ ครับพี่น้องครับ แถวนี้แปลนเบิดเลยนะครับเนาะ โอ้ยมาสร้างเป็นจังซี่แถวบาดนี่ สินำหานไปไสเนาะพี่น้องแจ้พุ่นบ่ฮึ อืม ไปใส่ไอ้ ครับ หาอ้อยหนูบาดป๋าจูดสาเบิดแม่ เสียดายมันสิใหญ่ไปใส่เหรอ ครับผู้ใดจูดคือป๋านายบ่เนาะ เดี๋ยวมันยางลงไปพุ่นเบิ่ง โอ้ย ครับพี่น้องครับแม่นขันบ่พอร่องพอร้อยมันก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเด้อ ผมก็คิดว่ายามนี้สิบ่มีผู้ใดมาเอาเพราะว่าเฮามาอ้อยเขาดูๆเนาะครับรู้ว่านี่ยิงหนูมันต้องตัวใหญ่ตัวพี่แน่นอนนะครับ แต่เผอิญว่า ป๋านายเพิ่นมาจูด จูดก็จูดไปเบิดบาทนี่ <laughs> แล้วนี่ เพิ่นดูเลยบุนี่ โอ้ย ครับก็ธรรมดาแหละครับยามสิลงหน้าลงใดก็ให้มันแปลนมันใดก็บ่ได้ว่ากันหรอกครับพี่น้อง บ่พอมองนี่เฮาก็ไปมองไม่เอาเนาะครับเนาะ ไปมองเฮาคุณเฮาเคยพุ่นละพี่น้อง สิเป็นจังได ครับรับชมบรรยากาศหิมห้วยยาม ฟ้าหลัวๆจังซี่เนาะครับเนาะ อยากเป็นครึมๆลมปานหน้าหนาวพี่น้องเกิดมาผมก็ฮอกก็เคยพ้อ อากาศคือยังเดือนสิบสองนี่ พี่น้องหลายๆท่านที่ติดตามกันมาตลอดคงจะฮู้ดีเนาะครับเนาะ ทำเลทองแถวนี่ที่เฮามายิงหนูได้กันดูๆก็ได้ครับ แต่ถ้าว่ามันสิย้ายมาพี่ให้เฮาว่าเท่าล่ะพี่น้อง ผมก็บ่มั่นใจเด้บาดนี้ คันมามันก็ต้องมีร่องรอยมีขวยใหม่ล่ะ อืม อืมบ่ดีปานใดบ่ดีปานใดเดี๋ยวจังกลับมาเบิ่งครับพี่น้องขออนุญาตพักคลิปแล้วก็ไปหาร่องรอยหนูก่อนเด้อครับเด้อ ครับพี่น้องผมเฮาลองตะลุยเข้าไปทางนี้เบิ่งเนาะครับเนาะ ผมว่าต่อให้บ่มีร่องรอยคันเฮาอ้อยไว้ สี่ห้ามื้อมาเบิ่งมันก็กลับมาคือเก่าล่ะครับพี่น้องหนูก็ได้ เป็นธรรมชาติของมันพอหู เออ โอ้ยพี่น้อง ผมลืมมากู้บ่วง <laughs> เอ้ยพี่น้องจำ จำหูบักใหญ่นี่ได้บ่ครับ โอ้ ยังดีๆอยู่เนาะหูก็ได้ นี่ครับ ส่วนบ่วงนี่ก็เกินเขี้ยไม่ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> เริ่มมากูเนาะครับเนาะเอามาหาร่องรอยกันไหมครับ เออ แต่เก่าคันได้ยุ่งสิมันบ่ค่อยหนีดอก เงียมันขาดดนนี่แหล้ว อืม หัว ยอดติ้วตัวนี้พี่น้องพ่อของดีละบาทนี่เอา เดี๋ยวยังไม่เจ็บเอาเนาะครับเนาะ แจงใส่ปลาพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับพี่น้องครับผมในที่สุดเฮากลับมาพบมาพ้อ หลังจากยามอักรน มองนี่ครับผมสิลองว่างสองกอง แต่ว่ามือนี่มืออื่นอาจสิบ่เข้าเด้อพี่น้องแต่ว่าภายในสี่ห้ามื้อนี่เฮ็ดจังได้หนูก็มาครับพี่น้องมองนี่ขวดเอเล่คือเก่าแน่นอน พอผมเบิ่งทำเลแล้ว คันบ่เข้าก็ไปบ้านพุ่นมันก็สิลงห้วยพุ่นนะครับแต่ว่าตัวที่อพยพอยู่นี่ มันต้องมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี่ล่ะพี่น้องมันเป็นทำเลเนาะครับเนาะเป็นทำเลดีของมันเอา จังไดก็มาลุ้นกันครับพี่น้องขออนุญาตก่อนนะครับเด้อ มองนี่แหละครับ ครับพี่น้องครับเฮาก็ได้อ้อยไปกองนึงแล้วนะครับเนาะผมได้เอาถุงพลาสติกเอ่อไม้ไว้นี่แหละครับพี่น้องคุณละครับกองห้ำเฮาก็ได้ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง คุณนะครับเด้อ เอา ถามว่าโอกาสมันสิเข้ามื้อนี้มื้ออื่นบ่นี่ลำบากพี่น้อง แต่ว่ามื้อฮื้อมื้อนึงไปนี่มีโอกาสครับ ซ่องไปก็ต้องเห็นแหละครับกองห้ำยุ่งสันเนาะพี่น้องเนาะเอา ลำบากแท้ กองนึงควรจะอ้อยแก่พุ่นละคือครับ อดทนเอานะครับพี่น้องเนาะนำกันเพราะว่าเพิ่นก็ได้เผาทำลายไรที่มันจังน้อยมันก็ต้องย้ายมอง อดทนครับ ส่วนหลังจากอ้อยหนูแล้วก็สิพาพี่พาน้องไปเยี่ยมชมตลาดได้บาทนี่ ไปเยี่ยมชมตลาดอ่าคลองถมคือเก่าคือหลังนะครับพี่น้องเนาะ ที่แรกก็ว่าสิเก็บผักติ้วแหละพี่น้อง มันคือสีคำก้อนครับผม เดี๋ยวขอไว้แจนี่จักกองก้อนครับผมพี่น้องจังไปกันนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้แปลนเถอะละ ขออนุญาตแต่งจังหน่อยเลยครับเด้อคุณละครับ เขาแต่งให้มันไอ้นี่แน่รอไว้นี่ละพี่น้องผมมั่นใจครับร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาแน่นอนบ่เกินหามือนี่ ธรรมชาติของหนูมันแล่นอยู่แล้วนะครับย่ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอา ปกจังหน่อยบาทนี่พอมันเขาสะแถเขาก็ยังมาหาหมองยิง เอ้ย ฝนก็คือสิบ่ห้ำดอกเนาะ ครับพี่น้องเดี๋ยวไปพอเห็นอยู่แล้วครับพี่น้องคันมีหนูจังได้ก็ได้ยิงครับผม หมายไว้จังหน่อยนะครับเนาะ ครับพี่น้องท่ามกลางกับบรรยากาศยามแลงเนาะครับเนาะของท้องให้ท้องหน้าทางบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ งัวควายกับบ่ทันได้เข้าคอก อันถุงขาวๆนี่อย่าสงสัยเด้อพี่น้องเด้อหลายท่านก็คงจะฮู้แล้วครับ เป็นก้อนเห็ดเก่านะครับเนาะ ก้อนเห็ดที่เพิ่นโละแล้วเพิ่นก็มาปล่อยไว้ให้หน้าเป็นฝุ่นว่าซั่น แต่ระบบการจัดการถุงพลาสติกผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาแนวใดพี่น้อง <laughs> จักจะมาลุ้นกันครับผม พลาสติกหลายแฮง ผมสิพาพี่น้องเข้าไปพุ่นเด้อบาดเด้อเหลืออีกสี่ห้านาทีนี่สิพาไปกอไผ่บ้านกอนั่นถ้าบ่มีร่องรอยก็ถือว่าเฮาอ้อยสองกองนั่นก็พอเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ถือไล่ที่หลายเลยเกินหนูตอนนี้ มันก็ล่มแห้งอีหลีเด้พี่น้องคือยังผมว่าเดือนสิบสองอีหลีเด้นี่พูดนะครับ คันแม่นหนูอยู่กับไผเฮาก็บ่มีโอกาสได้ยิงได้ครับแนวนี้ ฟังเสียงลมเอาเลยพี่น้องเด้อ ฟังเสียงลมเอาครับ ทุกปี มันเข้ากับไผอยู่แล้วหนูแต่ว่าปีนี้มันเป็นจังไดแล้วผมก็บ่ฮู้ โอ้บ่คือดอกครับพี่น้องแนวนี้ อืม แต่ร่องรอยเก่าๆมันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยพินิจพิเคราะห์กันครับ ก็ร่องรอยก็ถือกจูดคือกัน เอ๊ะ ก็มาสิพากันมักจูดก็ไผแท้เดี๋ยวนี้ ครับพี่น้องครับดังภาพที่เห็นครับสรุปว่าบ่คือครับพี่น้องกอไผ่ เพิ่นจูดกอไผ่หนูมันย่านไฟอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ถ้าบ่มีไฟมันก็คงจะเข้ามาอยู่นั่นแหละ เพราะว่าหนูมันมักกอไผ่อยู่แล้ว อืม ครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้บุ้ยลมก็สิได้อำลาพาจากพี่อำลาพาจากน้องแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับผมเนาะ มันเฮ็ดจังไดได้ล่ะพี่น้องพอเฮามาเทื่อนึงมันแปลนเอือดเติดจังซี่มีแต่ห้อยจูด มันก็บ่สามารถเสียอีหยังได้หรอกครับหนูมันก็ต้องไปลู่ลี้หม้องใหม่เนาะครับเนาะผมก็พยายามย่างเบิดล่ะพี่น้อง อ้อมไปเบิดล่ะพุ่นบ่ได้ลงแต่ห้วยเลิกๆพุ่นล่ะ แต่ว่าผมก็ว่าสิลงทางค่ำพุ่นล่ะครับแต่ว่าคลิปนี้ต้องเอาไว้ส่ำนี้เด้พี่น้องขออนุญาตไปหา ขออนุญาตไปหาล่องหาห้อยก่อนครับคันพ่อผมก็สิอ้อยไว้ครับต่อไปก็สิเป็นคลิปพาพี่พาน้องเขาเดินตลาดเนาะครับเนาะที่ ลุกละหุกตัดกันไปตัดกันมาครับ กะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับส่วนหนูที่ผมอ้อยไว้อยู่เอ่อทางพุ่นสองกองผมมั่นใจเขาแน่นอนพี่น้องแต่ว่ามันต้องใช้เวลาจักหน่อยสี่ห้ามื้อไปนั่นแหละเขาเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องมายามเบิ่งว่ามันเข้าบ่แล้วก็ถ้ามันเข้าเฮามาอ้อยไปอีกเฮาก็จังมาจอบยิงเนาะครับเนาะเอาสิเป็นลักษณะนั้นแหละครับผมหาหนูก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ยากอยู่เด้ยากมันหายากพี่น้องเอ้ย ครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกเก้าด้วยครับพี่น้องเด้อที่สนับสนุนด้วยดีเสมอมาครับพี่น้องครับจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเลยครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องคลิปอ้อยหนู ยามโยนหินถามทางมันก่อนนะครับเนาะเอาขอบคุณครับสวัสดีครับผม